อ่ะกระตุก
อ้าวอยู่แล้ว
ไปไหน
เอ้ยอย่าเพิ่งทะเลาะมันเจ็บเหงือกอ่ะ
เอาเขามันไป อยู่กับเหงือกแล้วไง มันจะหลุดแล้วเนี่ย ตุกเลย ตุกตรงๆนี่ เออ ได้ไหม อีก จะหลุดแล้ว มันติดนิดเดียวเอง
รากมันน่าจะลึก ไม่เตรียมทิชชู่มาละลูก
ติดอยู่มินมินน่ะ
มันเจ็บมากเลย
เตรียมทิชชู่มา เดี๋ยวเลือดไหล
มันแบบปกติอะ
มันอยู่ด้านในไง
ทุกทีอะแต่ซี่นี้หนูหลุดไปแล้วแบบ ซี่นี้มันหลุดดึงแป๊บเดียวมันก็หลุดแต่อันเนี้ยดึงแล้วมันปวดเหงือกอะ
อันนั้น มันติดด้านนอกมันหลุดง่ายอันนี้มันติดอยู่ด้านใน เอาดึง หนึ่ง สอง สาม ดึงยื้อยื้อได้ไหมดึงยื้อ เออ
ไม่ออก ลาลาลา
เอาไหม เอาไหมอ่ะ
อืม
ให้พ่อช่วยไหม
อืม
เอา ตรงแรง หนึ่ง สอง สาม อ่านไง หลุดแล้ว
อะ
เลือดไหม
อืม
ไหน
เอาทิชชู่มายัดลูก
ไม่มีหรอก
อืม
ไหนดูดิ ดูฟันดิ
เอาออกยากมากอ่ะ
ไม่เห็นนะ อ๋อ แบมือดิ แบมือ โอเค หลุดแล้ว เย้
เลือดออก
อ่ะ อืม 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 อ๋อ ขึ้นแล้ว ข้างนู้นขึ้นแล้ว
ฟันเขางอขึ้นแล้วก็ถึงได้เจ็บ
ใช่